ล่าสุดวันนี้ราคาทองคำปรับตัวร่วงลงมาแล้วนะคะ ทั้งทองโลกแล้วก็ทองไทย หลังจากตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาพุ่งสูงขึ้นกว่าที่ตลาดคาดการณ์ย่อตัวลงมาแบบนี้เข้าเก็บได้เลยไหม ราคาจะปรับตัวลงไปอีกหรือเปล่า ลองไปฟังคำแนะนำและมุมมองจากนักวิเคราะห์กันค่ะ
ต้องบอกว่าเมื่อวานราคามีความผันผวนเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นสิ่งที่เราอยากจะให้จับตาอย่างใกล้ชิด ประกอบกับราคาเนี่ยไม่มีการยกระดับสูงสุดก็คือยกไฮใหม่ในระดับรายวัน แล้วก็ยังมีการทำนิวโลหรือทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่ในรายวันด้วยนะครับ
ค่ะ
ราคาเนี่ยร่วงลงประมาณ 25 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ ก็ถือว่าไม่มี high แล้วก็มี new low ก็ทำให้ภาพทิศทางขาขึ้นเนี่ย เสียไปนะครับ แต่ภาพทองคำเนี่ยเรามองว่าแม้ว่าแนวโน้มมุมมองเชิงบวกจะลดลง แต่ภาพทองคำก็ยังเป็นการแกว่งตัวในทิศทาง sideway up หรือยังมีโอกาสแกว่งตัวในทิศทางที่ค่อยๆขยับขึ้นได้อยู่ครับ ทั้งนี้เนี่ยเรามองว่าภาพของทองคำมีมุมมองเชิงบวกลดลงนะครับ ถ้าจะเข้าซื้อรอราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาใกล้ๆ 2,150 2,144 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ stop loss หรือตัดขาดทุนถ้าหลุด 2,144 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ถ้าคิดเป็นทองไทยเนี่ยประเมินไว้ 36,300 36,250 บาทต่อบาททองคำเป็นโซนซื้อนะครับ stop loss หรือตัดขาดทุนหากหลุด 36,250 บาทต่อบาททองคำตอนนี้เน้นเล่นสั้น ราคา rebound หรือฟื้นตัวขึ้น รีบแบ่งขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงครับ ให้แนวต้าน 2,176 2,195 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์คิดเป็นทองไทย 36,800 37,100 บาทต่อบาททองคำนะครับ
ค่ะ
สำหรับทองไทยเนี่ยต้องบอกว่าอ่อนตัวลงมาหรือย่อตัวลงมาในระดับจำกัด เพราะบาทยังกลับมาอ่อนค่านะครับ
ค่ะ
ทองลงประมาณ 25 เหรียญเมื่อวานนี้ทองน่าจะลงประมาณ 200 แต่ว่าทองไทยเนี่ยลงแค่100เดียวครับ
อา